You alone make my spirit Here, you are alone on my heart Desire and I long to worship you You are alone on my heart ความ้นยสาเววหาหนาทรงเป็นความป่าถนาแห่งชตใจคาทิยาสันเสริมพาโรทรงเป็นโลนและเป็นพ้อมที่เข้มแข็งทรง น้องเบิ่งทางรายการนี่พี่น้องก็เนาะแยกห้องนำ้ำหรือติ้นนำก็ได้ได้ทันเลยเพราะว่าแต <Bond> <Pokémon> ในต่อไปข้างหน้าจะมีโดตีมาอยุ่ที่นี่ท่านแพ่ว่าเซฟไลฟ์และก็พิดดององห้องนำเนาะเพราะว่าจะมีเพลงไม่ๆหมเข้ามาพอตอนนี้กําลังเริ่มใหม่ทุกอย่างพูดทุกคนกระตื่นเต้นเนาะอาจารย์จะทักคายกนเพื่อแตงเพื่อแต่งกันอยู่กันพออกไลฟ์โดยท่านเนาะพอถึงได้ก็ตามพี่น้องถ้าผิดพลาดขอพี่น้องอภัยเพราะว่าในทางของพระเจ้าหาภัยสิงกันเลกันอาจะได้หาประพรเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเนาะก็มีน่ะพี่น้องขอบอกเขาน้อยเนาะ่า เวลาจาย์ว่าขอให้ซาเ้างันหนึ่งคน้อยก็จะพยายามเนาะเพราะว่าเวลาคนน้อยตื่นเต้นนี่ยเขาอยากมาไว้หนึ่งเนาะก็เมื่อสัมผัสพระเจ้านอกก็แต่ว่ากับทุกสิ่งอย่างก็ขอให้เป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้านอกท่าสิ่งใดที่มันขาดตกบกพร่องก็ขอพี่น้องอภัยเนาะเพราะว่าอ่าคนน้อยเองก็อันนี้กับไม่ในการเบ้าในทีวีแต่ว่าถ้าถ้าเป็นการดีแล้วท้าพี่น้องจะเสิร์ชปเทศนาอยูทีโบสถ์พี่น้องนี่ อันนั้นให้คัทตัวนั้นน่ะเอากนโลดสองสามมื้อเลยเนาะเขาน้อยกับทาพี่น้องอยากให้ซอกหาผู้ที่จะเทศฟื้นฟูเนาะจะเป็นเรื่องสาวนุ่มหรือผู้ใหญ่ก็เขาน้อย available เนาะในการที่จะไปแต่ละราดแต่ละเมืองก็ขอขอเพียงแต่ขอให้พี่น้องบอกผู้นำศิษย์พิบาลพี่น้องติดต่อมาเนาะเขาน้อยกับเดียวนี้เพราะว่า ใน3 4ปีหลังนี้พระเจ้าก็ใส้ขขา้อยไปเทศนาหลายรัฐหลายที่นอกทุกๆซัมเมอร์ก,กับบีซีตลอดในการเทศฟื้นฟูก็เห็นการทํางานของพระเจ้าก็เห็นหลายคนที่ได้กลับใจมาหาพระเจ้ามีการปิ้นป่วเกิดขึ้นเนาะมีการปดปล่อยในถึกการสัมผัสด้วยพระวิญญาณข,ของพระเจ้าตกวกอพระเจ้าได้รับเกียรติเนาะ <Amen. S 2> อันนี้เป็นสิ่งหนึง่งที่าบ่พี่น้องฮู้เนาะทาพี่น้องต้องการอยากให้คนา้นยไปเทศอยู่ที่โบสถ์หรือว่างานฟื้นฟูอยู่ที่เมืองพี่น้อง ก็เซิร์ฟมาเนาะเขาเนาอ่าพร้อมที่จะไปเนาะนะฮะแน่นอนเาพี่น้องถ้าพี่น้องเซิร์ฟอาจารย์สตีไปพี่น้องจะได้ปลอดเพราะว่าทุกครั้งที่นยไปเยีมอาจารย์ก็ได้ปลอดภัยหลายเส้นหลายยางเนาะที่ในพระคำของพระเจ้ารายการด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วก็ไอาเป็นได้มีอย่างเพิ่มเติมอ่า I want to add that um, Pastor s a n t i just really um, put himself out there that uh, he doesn't only speak Lao people he does speak fluent English as well So please invite him. Take him to your home, uh, home mm -hmm. church, more like, so that he can um, really help you through revival. To really get into connection with the Holy Spirit. To really, uh, and, and speaking of connection, the reason why we're singing, the reason why we're worshiping in songs is that mm -hmm. this is the key connection between us and God. Amen. So that when the, the the first stroke of the instrument, mm. he hears. and that's when he just pays attention to what's going on down here as he is looking down upon us right now mm hmm. so invite pastor santi you will not regret it อ๋อนะอย่างนึงเนาะบางครั้งคนว่าเอเวลาอาทิตย์คนหลายทุกคนอธิษฐานพระเจ้าพระเจ้าได้ฟังอยู่บ่แล้วพระเจ้าสิตอบคําถามจังได๋อันนี้สําหรับความคิดของมนุษย์เฮามันมันแคบๆเนาะแต่ว่าข่อน้อยอยากให้พี่น้องได้ฮู้จักว่าพระเจ้าอยู่ทุกที่ทุกบ่อนเมื่อลมหายใจแล้ คือพี่น้องเห็นแสงตะวเวนกลางเวีนกลางคืน,นหรือแสงเดือนทุกทีทุกบอลยูเมืองลาวยูชายนาอยู่ไอยู่ทั่วโลกที่ยุข้อเด้อทางใดในพระเจ้าหูถึงประทานจะย่ในถ้ำบม่ต้องห่วงพระเจ้าใบก็นายวันวันหลักเทียยุถึงคนแหละอ่านยุจอมผู้ทางใดบ่ต้องห่วงพี่น้องอธิษฐานพระเจ้าจะอย่ <c oughs> ทนนี่นั่นเลยเพราะว่านี้เขาหนอ่อยเสียว่าบางครั้งพี่น้องเขาเบื้องรายการท้เ่เะเจาโทรมาแต่เมืองลาวเมืองไทยนี่ พอพระเจ้าหลังเท่คือคนอีเมลมาได้เห็นสภาพกันนะบ่ต้องห่วงว่าไก่จกแสนพันใหม่กับ่ต้องห่วงว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ท่าท่า,ทานรับทิทานด้วยเอิร์เนสเล่ฮอตนะแปลว่าด้วยความดีไซน์ของหัวใจแน่นอนพระเจ้าจะไรแดงอยา่ากบอกพี่น้องผู้ใหญ่เนาะที่กำลังเบืองอยู่ท่าท่าพี่น้องลินเฟซบุ๊กเน,กนกาะเขาน้อยก็เขาน้อยก็มีอยู่ที่นั่นท่าพี่น้องอยาก อยากล้มกันในทางอีพานท์ทานอีเมลทางเฟซบุ๊กกับที่ต่อเนาะกับซื้อเขาน้อยสันสันิธรรมวงศาแล้วก็ซอกหาโลดกับอยากมีสิ่งใดอยากสนทนากันพิเศษอยากล้มกันแบบโดนโดนเป็นสมองกับเรื่องของพระเจ้าเนาะคือว่าแหละบางคนมีมีลุงมผู้หนึ่งข้อมาจากแคนาดาโอ้ล้มกันหลายสมองเตอเป็นเป็นสมองไปนะกับเพ่นกับสนใจเรื่องของพระเจ้าหลายแนวเนาะ พี่น้องสามารถที่เอาเขาน้อยเป็นมูใน Facebook ก็ได้เนาะอันนี้เบนก็มีเนาะทุกคนมีเนาะพวกเอาทุกคนอยู่ที่นี่มีหมด What we're speaking is that we're all on Facebook all three of us uh, you know we have uh, Santi uh, if you just go S A N H T Y you're gonna see him come up Santi Samavong Tamavongsa and myself you if you put Ben Vongseri Uh, I'll come up and then what Dave Are you want to Dave Dave Vong เดือน So um, just go Dave V. You're gonna see Vong, V O N G, and then you'll see his picture come up. Handsome yeah. man. Oh, thank you. You see a handsome man. That's Dave. Okay? Thank you, thank you. And, uh, <laughs> but please join us. Join us. We we really need to hear from you. Uh, most importantly, uh, please encourage us. Uh, if anything, pray for us. Pray for this ministry because we see that there's gonna be a lot of people that is gonna set, accept the Lord through. The screen amen, on the amen. TV right now as amen. we speak, I see people just hungry, really starving uh, for the love, for the hope, you know, mm -hmm. for for the, to to live through life. As I see this world right now, is that I see through a different window. I see that people are hurting, people mm -hmm. are needing uh, love, they are needing confirmation, they are needing um, something that is a hole in the in the heart. It's just a void mm -hmm. and nothing. nothing is going to fill that like Jesus Christ Amen Amen ถูกต้องแล้วบ่มีหยังที่ fill the gap in our heart the emptiness in side ถ้าว่าเฮาจะเป็นจังไດก็สร้างจะได้หรือว่ามีเงินมีครทุกสิ่งอย่างในชีวิตแต่ว่าทางใจเฮายัง empty อยู่นะอย์างปลาว่างแล้วก็ให้พี่น้องเฮาถ้าพี่น้องเฮาเพราะว่าพระเจ้าทํางานในชีวิตแต่ละคนบ่คือกันางที่มีพระพรหลายสิ่งหลาาง พ,อพอระพรในการอธิษฐานบางคนมีพ,อพอระพรในกนารแบบอบอกอนาคตเ <c oughs> ทศนาออาจันแล้วก็อยากพี่น้องอีเมลมาก็ได้เรียกว่าส่งมาจากพีโอบอคมาหาเสียวขึ้นไวไวยนี่ถ้าพี่น้องอยากด onation บรลจาอย่างก,ก็ติดต่อเข้ามาพอทุกอย่างเที่ยวเฮ็ดไปนี่พี่น้องทุกอย่างที่พี่น้องโดนนี่เาเพื่อจะจ่ายค่าแอลทามเพื่อจะเอาข้าวได้ดีมาให้พี่น้องเขาได <c oughs> ้บิ่งได้ฟังกันน่อยอาจารย์เนาะ ในวันนี้เราจะได้เข้าเบริงพี่น้องอยู่ที่บ้านนอกปติดตามไปจะในวันนี้จะได้แบ่งปันกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องสิริภาพในพระเยซูคริสต์เนาะ, uh huh. ะถ้าพี่น้องอยู่ที่บ้านมีพระคัมภีร์ก็เปิดไปเนาะอยู่ที่ในโยฮันบทที่แปดข้อส <Sure. S 2> ามสิบเอ็ดหาสามสิบแปดไปเว่าเขาน่อยจะอ่าน uh huh. สันส้นๆเนาะจากสามสิบหาจากสามสิบหาไป พราะจะอ่านเขาเลยจะอ่านจาก31อ็ไปเลยเนาะเออพระเยซูทรงกล่าวต่อพวกยิวที่เสื้อถือในพระองวะว่าทานทั้งหลายตั้งมั่นคงอยู่ในถอยคําของเฮาพวกทานก็เป็นสาวกแท้ของเฮาแล้วพวกทานจะหูจักวามจริงและวามจริงเจตให้พวกทานเป็นอิสระเข่าตูนเข่าทุนต่อพระองค์วะเฮาบอกพวกเขาเป็นเสื้อสายของอับราฮัมและบบเป็นเสื้อสายของคอยข่า ของผู้ใดแท้ผู้ใดจักเถื่อเป็นยังทานจริงว่าวา่าพวกเขาเอา่อพวกทานจะเป็นอิสระพระเยซูตอบขาวา่าเขาบอกทานตามความจริงวา่าทุกคนที่เคยเหตุผิดบาปก็เป็นคอยฆ่าของความบาปคอยฆ่า,บาโบตั้งอยู่ในเฮยื่อขัวตลอดไปแต่บุตรก็ตั้งตลอดไปเหตุนั้นถ้าบุตรถ้าพระบุตรจะเหตุให้ทานทั้งหลายเป็นอิสระพวกทานก็เป็นอิสระที่แท้จริงเอเมน amen mm -hmm. and, and i'm so, going to read this from um, what we're going to talk about the main verse that we're talking about tonight is john chapter 8 verse 36 but i'm going to go back like pastor santi did he went back to 34 and 34 to uh, 36 and it goes uh, here jesus replied i tell you the truth when jesus says i tell you the truth let your spiritual ear just perk up and then really be encouraged and really implanted in your heart and then imprinted in your mind because He has really something important to say. And then when you catch this, you will be free. Um, I tell you the truth. Everyone who sinned is a slave to sin. Mm -hmm. Now, slaves has no permanent place in the family, but a son belongs to it forever. Mm -hmm. So if the son sets you free, you will be free indeed. indeed. Amen. That is hope. That is power. Mm -hmm. Thank you. พี่น้องที่ฮักเมื่อเขาเข้าถึงศิลิภาพเนาะหลายครั้งเขาก็เมืองในมุมมองที่ว่าโอเคนกตัวอย่างถ้าเวลาคนผู้ใดผู้นึงก็ทําพิษต่อกฎหมายเนาะก็ไปถืืถอเขา้าไปเข้าคุกเมือ่อครบหอบการที่เขาอยู่ในคุกแล้วหรือว่าเขาประพฤติด,ดีเขาก็ได้รับการอ,าออกมาเนาะออกมาจากคุก เขาเคยคิดว่าโอ้สายเขนั้นฮับการปดปลอยแล้วเนาะมีเสรีภาพแล้วมีฟรีดอมแล้วที่ได้รับการรีลิส์ได้ฮับอาการออกมาจากคุกแต่ในคําคืนนี่ที่กําลังจะเว้าและสนทนาก,กันนี่โบเมนโบเมนเสรีภาพในเนื้อหนังแต่เสรีภาพที่กําลังจะเว่าถึงในคําคืนนี่เป็นเสรีภาพในไฟล์วิญญาณเป็นเสรีภาพในไฟล์จิตใจภายในที่มนุษย์บ่สามารถที่จะมองเห็นได้ฉะนั้นขอ้อยากใครพี่น้องมึงในมุมนี่มนุษย์เท่าหลายคนเนาะก็ ทรมาหากินก,ก็เดินไปเดินมาก็าใส่สิทธิ์แต่พี่น้องหูว้ว่าในโลกนี้มนุษย์หลยเป็นหลาย,ล,ายล่านคนกําลังถือคุกอยู่ในฝ่ายวิญญาณถือคุกในฝ่ายวิญญาณกําลังถือคุกอยู่ในความมืดในฝ่ายวิญญาณในฝ่ายจิตใจในฝ่ายแนวคิดที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจแต่ว่าในวันนี้ผ่านพระคําของพระเจ้า,าท่าพี่น้องผู้หนึ่งผู้ใดที่กําลัง ถึกคุกหรือว่าถึกโซ่ในไฟวิญญาณนั้นพระเจ้าจะปลดปล่อยเขาเป็นเสรีภาพได้โดยผ่านพระเยซูริ์เจ้าเหมือนประคำของพระเจ้าสมบอกว่าถ้าบุตรมนุษย์หรือว่าพระเยซูปลดปล่อยผู้ใดผู้นั้นแหละจะเป็นเสรีภาพอย่างแท้จริงเหมือ,อนคนนั้นได้บอกพี่น้องว่าหลายครั้งแล้วว่าคนลาวเขานี่ไปยูบอนไดหรือว่าคนเอเชียเนาะคนนั้นบอกว่าแต่คนลาวเพราะว่าพี่น้องกำลังเบิงอยู่ที่นี่บอกเพียงแต่คนลาวเป็นคนมงคนเวียดคนไทยหลาย,ลายคนเนาะคนจีนคนขมเขมรหลายคนที่กำลังเบิงอยู่ที่นี่แต่คนนั้นอยากบอกพี่น้องว่า ลายข้างเีงนะคนเอเชียเขาบอกวเวลาไปบดไดนี่อ่าก็มกลิ่นการพน,นันถ้าเขาเป็นทาสการพน,นันเขาก็ยังถือคุก เขาถือการอยู่ภายใต้การพนันเนาะบ่ว่าจะเป็นการกินเหล้าสูบยาหรือว่าเป็นการใส่ซีดอยู่ในสังคมที่เปื้อนเนาะเป็นการที่นินทาเป็นการที่มักเว้าตัวเป็นการที่ว่ามีจิตใจโหดเหา้ยอันนั้นแหละคือคุกไฟยวิญญาณหลายคนบ่ได้ับการปลดปล่อยจจนั้นซีดของหลายคนจึงบ่มีความเจริญและคนน้อยจะขอห้องพี่น้องผู้มีิ์กําลังเดินเนินชีวิตอยู่ในแบบนี้นะถ้าพี่น้องยอมเข้ามหาพระเยซูยอมเสื่อต่อพระองค์แล้วพระองค์จะปลดปล่อยพี่น้องได้บางคนก็ มีห้าคมคืนเนาะมีการที่บบยอ้อััยกันมีการมักไงไฟสูงอันนี้เป็นเป็นคุกในไฟเป็นยามเป็นโซ่ของซาตามที่ผูกมัดมนุษย์ทั้งหลาย พระเยซูบอกว่าเฮามาเพื่อทานทั้งหลายจะมีชีวิตและชีวิตครบบริบูรณ์พระองค์มาเพื่อพระองค์จะปลดปล่อยเฮาเให้เฮามีเสรีภาพฉะนั้นข็อนอยท้าทายพี่น้องเนาะอ่ะาข้อในขอห้องพี่น้องผู้ที่ยังบ่ฮู้จักพระเจ้าให้ยับมหาพระเจ้าให้ให้ให้เพิ่งในพระเจ้าและพี่น้องจะหับเสรีภาพเสรีภาพที่กําลังเบ้าถึงนี่เป็นเสรีภาพในฝ่ายจิตใจเป็นเสรีภาพในฝ่ายวิญญ,ญาณและเมื่อพี่น้องได้พบกับเสรีภาพที่ขาน้อยเบา้าเหมือนพระคําของพระเจ้าแล้วพี่น้องจะเป็นคนที่มีพระพรอย่างมากมายในชีวิตเนาะ Amen. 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 Amen.